นิทานเรื่อง หิ่งห้อยนำโชค ตอนที่1กลางป่าคืนเงียบ ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด กลางผืนป่ากว้างใหญ่ เสียงของธรรมชาติ แผ่วเบาราวกับกล่อมโลกให้หลับไหล ลมพัดเบาๆ ผ่านใบไม้ที่พลิ้วไหวไปตามจังหวะของสายลม พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่กลางฟ้า ส่องแสงเงินอ่อนๆลงมาตามแนวต้นไม้สูงใหญ่ ใต้พุ่มไม้ ริมลำธารเล็กๆ มีแสงวิบวับดวงหนึ่ง เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ นั่นคือ ปิ๊งปอง หิ่งห้อยตัวน้อย ผู้มีแสงเรืองรองสีอุ่นนุ่มนวล แตกต่างจากหิ่งห้อยตัวอื่นๆ ปิ๊งปองไม่ได้ส่องแสงแรงที่สุดในฝูง แต่เขาเชื่อว่า แม้แสงของฉันจะเล็ก หากเปล่งมันด้วยใจ มันก็อาจเปลี่ยนแปลงบางสิ่งได้ เขาบินลอยไปเหนือทุ่งหญ้า ส่องแสงน้อยๆ แก่ต้นไม้ ใบหญ้า และเพื่อนเล็กๆ ที่กำลังหลับไหล ค่ำคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่า มีหิ่งห้อยนำโชคอยู่ใกล้ๆ แต่ใจของปิ๊งป่อง อบอุ่นอย่างประหลาด เขาไม่รู้หรอกว่า วันหนึ่ง แสงของเขาจะกลายเป็นแสงแห่งปาฏิหาริย์ ตอนที่2เพื่อนใหม่ในราตรี หลังจากบินลอยอยู่ท่ามกลางความมืดอย่างสงบ หิ่งห้อยน้อยปิงปอง ก็ลอยผ่านลำธารสายเล็กที่คดเคี้ยวไปตามแนวต้นไม้ แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ พาให้ค่ำคืนนี้ดูเหมือนภาพฝัน ในพุ่มไม้ใต้ต้นสนใหญ่ ปิงปองเหลือบเห็นเงาเล็กๆ ที่ดูไม่ค่อยเคลื่อนไหว เขาค่อยๆลอยเข้าไปใกล้ แล้วเห็นกระรอกน้อยขนฟู นั่งกอดเข่าตัวเองอยู่เงียบๆ ด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เป็นอะไรหรอจอมแจม ปิ๊งปองถามด้วยเสียงนุ่ม กระรอกน้อยเงยหน้าขึ้นมา น้ำตาคลอเบ้า วันนี้ฉันเก็บผลไม้ทั้งวัน แต่พอลื่นตกโขดหิน ผลไม้ทั้งหมดก็หล่นลงน้ำ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรกินพรุ่งนี้แล้ว ปิงปองฟังด้วยหัวใจอ่อนโยน เขาส่องแสงอุ่นๆ และบินนำทางกระรอกน้อย ไปยังแนวพุ่มไม้ที่เงียบสงบ ที่นั่น ต้นมะเดื่อป่าสูงใหญ่ ยืนอยู่เงียบๆ โดยมีผลสุกเต็มต้น รอให้ใครสักคนค้นพบ ลองมองดูดีๆสิ บางทีโชคดี อาจซ่อนอยู่แค่หลังเงาไม้ ปิ๊งปองยิ้ม แสงของเขาอาจไม่แรง แต่ในคืนนั้น มันคือแสงแห่งความหวัง ตอนที่3ความฝันของนกฮูก คืนนั้น อากาศเย็นสบาย ลมพัดแผ่วเบา กลิ่นดินชื้นลอยมากับสายลม ปิ๊งปอง หิ่งห้อยน้อย บินขึ้นสูงกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เขาอยากเห็นดวงจันทร์ชัดกว่าที่เคย อยากรู้ว่าโลกจะกว้างแค่ไหน ถ้ามองจากยอดไม้ เมื่อเขาบินขึ้นถึงกิ่งไม้สูงสุดของต้นโอ๊กใหญ่ เขาพบใครบางคนนั่งเงียบๆอยู่ที่นั่น สวัสดีครับ ปิ๊งปองทักอย่างสุภาพ นกฮูกตัวใหญ่ ขนนุ่มสีน้ำตาลอมเทา หันมามองอย่างแผ่วเบา อ้อ เจ้าคือหิ่งห้อยตัวเล็กสินะ ข้าไม่ได้เจอพวกเจ้านานแล้ว เสียงของนกฮูกนั้นนุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยความเหงาเหงา ท่านดูเศร้านิดหน่อยนะครับ ปิ๊งปองถาม นกฮูกถอนหายใจเบาๆ ตอนข้ายังเด็ก ข้าชอบมองฟ้ากว้าง ที่มีดาวนับพันระยิบระยับ แต่ตอนนี้ข้าบินไม่สูงเหมือนเดิม และฟ้าก็ดูเงียบกว่าที่เคย ปิ๊งปองไม่พูดอะไร เขาค่อยๆลอยตัวขึ้นเหนือยอดไม้ แล้วส่งแสงอุ่นๆออกไป จากนั้นเขาเริ่มส่งสัญญาณเบาๆ ไปยังเพื่อนหิ่งห้อยทั่วป่า ตอนที่ 4 คืนที่ฝนตก ในคืนหนึ่ง ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆสีดำเข้ม เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือยอดไม้ ฝนเม็ดใหญ่โปรยลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ต้นไม้โยกไหว ลำธารเอ่อล้น หญ้าพลิ้วไหวตามแรงลม สัตว์น้อยใหญ่ในป่า ต่างพากันวิ่งหลบฝน ลูกนกบินกลับรัง ลูกกวางซุกตัวในโพรงไม้ แม้แต่หิ่งห้อยหลายตัว ก็หลบพักใต้ใบไม้ใหญ่ แต่ปิ๊งปองไม่หลบ เขายังคงบินฝ่าฝนที่โปรยลงมาเหมือนม่านน้ำ เพราะเขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังขึ้นจากริมลำธาร เขาบินลงต่ำใกล้น้ำ แล้วพบกับลูกกบตัวน้อย ที่ดูสั่นเทวและหลงทาง แม่ แม่อยู่ไหน ลูกกบเรียกเสียงเบา ปิ๊งปองรีบลอยตัวเข้าใกล้ ส่องแสงเรืองรองสีอุ่นในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ นุ่นต้องกลัวนะ ฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง เขากระซิบด้วยเสียงอ่อนโยน ภายใต้สายฝนที่เย็นยะเยือก ปิงปองใช้แสงของเขานำทาง เขาบินต่ำเหนือแอ่งน้ำ ลัดเลาะตามโขดหิน จนกระทั่งไปถึงโพรงไม้ใต้กอหญ้า ที่นั่น แม่กบกำลังกระวนกระวายอยู่ ลูกแม่ เสียงร้องด้วยความดีใจ ดังขึ้นทันทีที่แม่กบเห็นแสงของปิ๊งปองนำลูกกลับมา ฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่ใจของปิ๊งปองกลับอุ่นขึ้นทุกวินาที เขาไม่ได้ส่องแสงให้ใครมองเห็น แต่เพื่อให้ใครสักคนได้กลับไปยังที่ที่หัวใจอยู่ ตอนที่ 5 แสงสุดท้ายก่อนนอน หลังจากคืนแห่งฝนฟ้าคะนองผ่านพ้นไป ท้องฟ้าคืนนี้กลับมาสงบ ดาวเต็มฟ้า ระยิบระยับคล้ายพรมแห่งแสงที่ปูเหนือป่าใหญ่ ปิงปองบินลอยตัวขึ้นช้าๆ ผ่านยอดไม้ ผ่านเงาเงียบของกิ่งสนและใบไผ่ที่ยังเปียกฝน เขาอยากมองโลกจากมุมสูงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหลับพัก ด้านล่าง สัตว์น้อยใหญ่ในป่า ต่างกำลังหลับไหลอย่างปลอดภัย ลูกกบอยู่ในอ้อมกอดของแม่กระโดด กระรอกน้อยนอนกอดผลมะเดื่อที่เก็บไว้ นกฮูกเฒ่าๆนั่งหลับตาบนกิ่งไม้ ราวกับยังได้ยินเสียงของทะเลดาวเมื่อคืน คืนนี้ฉันช่วยใครอีกไหมนะ ปิงปองคิด เขาไม่ได้หวังคำขอบคุณ เขาแค่หวังว่า แสงเล็กๆของเขาจะมีประโยชน์ ในขณะที่ปิงปองลอยขึ้นสูงสุดของท้องฟ้า ใกล้เมฆบางๆที่เคลื่อนไหวช้าๆ เขาหยุดนิ่งส่องแสงอ่อนๆ ครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ แสงของเขาไม่แรง แต่เมื่อสะท้อนกับหยดน้ำค้างบนยอดไม้ มันกลายเป็นแสงเล็กๆที่อบอุ่นที่สุดในจักรวาลเล็กๆของป่า และเมื่อถึงเวลา เขาก็หลับตาช้าๆ ลอยตัวนิ่งท่ามกลางแสงดาว คืนนี้ ไม่มีใครเห็นหิ่งห้อยนำโชค แต่ทุกคน หลับฝันดี